Sweet ijs?
ตาหวาน
Oh, mijn baby. Waar is de hond nou? Welke kleur was de hond?
Let's go lekker eten.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miko Says ค่ะ วันนี้เรา3คนจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ Westfield Mall of the Netherlands ค่ะ
มาร้านของเล่นกันค่ะ ดูสิคะว่าวันนี้เราจะได้ของไปไหม Intertoys ชี้นู่นชี้นี่อะไรเวลก็สวัสดีครับทุกคนก่อนเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยิ้มด้วยตาหวานด้วยตาหวานด้วย
Goed zo. Hij wil naar de bal.
ซิอ่า
Is dat? Doe eens sweet ice. Sweet ice. Ja, eerst sweet ice. Sweet ice.
ตาหวาน ก็อาจจะอ้อนเอาของบ้างนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะได้ของเล่นไหมวันนี้นะคะ
Sweet ice, sweet ice. Sweet ice. Nee, nee, nee.
โอเคค่ะ
Oh.
ไปเดินเล่นกันต่อ
Pascal, welke wil je hebben? Wil je de auto hebben? Wat is dat? Wat is dat? Wat is dat?
นานๆทีที่จะออกมาซื้อของเล่นหาของเล่นให้ Welsco นะคะ เพราะปกติก็จะสั่งออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ เวสซี่นะคะเขาอยากจะซื้อรถหลายคันให้ Welsco มาก มิโกะก็ต้องเบรกไว้นิดนึงนะคะ เอาแค่คันเดียวก็พอ เพราะว่าที่บ้านก็มีหลายคันอยู่แล้วนะคะ
Waar is de gitaar, Welsko? En waar is de piano? Waar is de piano? Wow, wat is dat?
ก็ซื้อของมาเรียบร้อยนะคะสำหรับของเล่นเล็กๆน้อยๆให้เวลโซนะคะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกนะคะ แล้วก็ซื้อช่วงซัมเมอร์เราก็ซื้อลูกโป่ง เพราะว่าก็ชอบลูกโป่งมากนะคะ ที่เป่าลูกโป่ง bubble แล้วก็เราก็ได้รถยนต์มาแล้วครับจี้นะแอบดูสองพ่อลูกเราก็อยู่ร้าน Intertoys นะคะ ก็ออกซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อน Baby Girl จะมา คนเยอะพอสมควรค่ะ วันนี้
Wil je naar de auto lopen? Oké, loop maar naar de auto toe. Ja.
Welke kleur is dat? Groen? Ah, en waar is de toetel?
เราก็ได้ฮอทดอกมานะคะไส้กรอกของเฮมานะคะแซนด์วิชแล้วก็ไอซ์กาแฟ <laughs> มีคนเห็นตัวเองแล้วรู้สึกตื่นเต้น Wat is spiegel? Spiegel. Hallo.
1, 2.
Waar is panda? Let's go. Let's go. Panda?
Panda, panda, panda.
Knuffelen, panda, knuffelen, panda, knuffelen, panda, knuffelen.
อ๋อ ชอบปันด้ามากเลยนะคะเวอร์สโกแต่ตรงนี้ยังไม่มีดูราคาก่อน เซตใหม่ยังไม่มีเอามาดูก่อนนะครับ โอ้
อยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะสำหรับห้างแห่งนี้เพราะว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีอะไรหลากหลายอย่างให้เราได้ดูได้ทำแล้วก็ของกินด้วยนะคะ ตอนนี้เวสลี่และเวลโซก็มาดูรถสักหน่อยนะคะ ผู้ชายเนาะเขาก็จะชอบดูรถนะคะ ยิ่งเป็น electric car นะคะ ก็พาเวลโซมาขึ้นมาลองดูนิดนึงค่ะ
Mooie auto, Vasco?
Oh. Wow. Waar? Waar is de hond nou? Welke kleur was de hond?
Let's go. Lekker eten. Njam, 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 njam. Njam, njam.
Quite nice, right?
Yummy. Lekker.
Oh, finally eating.
Lekker smaken. Eet maar. Hop. Hop, hop, hop. Let's go. Lekker eten.
Wow, lekker eten. Let's go.
Lekker eten. Oh, yum, yummy. <laughs>
Oh, lekker.
Ah, how about for Wells go?
Niet voor Welsko? Welsko even? Welsko? Voor Welsko?
งาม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 
Lekker, mama. Lekker?
Heel lekker.
Oké. Eten?
Oh, so sweet.
Nog meer broccoli voor papa? Broccoli voor papa? Ja, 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 ja. Ah, ah. En mag ik wat gehaktbal? Blij, blij, blij. En dan op de boze bolletjes. Twee handjes in de hoogte, twee handjes in je zij. Zo varen de scheepjes voorbij.
อมดรายอมดราย ก็สำหรับวันนี้นะคะมิโกะเวสซี่และเวลส์ก็พาทุกคนมาเดินเล่นด้วยกันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ Take care ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Love love.